มันนี่ไม่แม่มันไหลลงข้างมันมัน มันลิอะนะ ลิเส้นอะนะ แปลว่ามันไหลเอาทางนั้นแน่เลยสิเนี่ยนะ
แกงหน่อไม้ มีผักด้วย
อ่า เนื้อเสื้อแกงหน่อไม้มีผักด้วย
ก็ต้องมีผักแล้วถึงจะอร่อย
มาผ้าแล้วแกงหน่อไม้แล้ว
เอ้ย
อ๋อ
มันจะเอาข้างหน้ามันได้แบบนี้
อืม
ถ้ากระทั่งแม่เสือเขียวเสือเขียวก็เด็กเลี้ยงควาย
อร่อยมากนะคะเนี่ยใส่แกงหน่อไม้
เอ๊ะ เอ๊ะ เออ
แม่มือใหญ่แล้วจะนอน นอน ไม่เยอะอยู่แกงมาเยอะอยู่ เป็นแกง
เอ้ย
เอาอีกแล้วพวกเขา หมัก
ดูเนาะ
มาเดี๋ยวมีอยู่คนจะคน
หรือ
คือถ่ายแน่จังได้ได้
กันดีนดิ
มือซื่อมันไม่ได้เขาเหลวเด้อมือซื่อมันไม่ได้คลิปไปสะกดยังแย่
ทุกก็ไปท่าอยู่พูดแล้วเอ้า
เอาไม่ได้คลิปมันก็เหลนมันก็มีเงิน
ทุกก็ท่าอยู่พูดแล้วโลกไป ทางมาสกลนครนะคะยี่สิบสี่สิบกิโลเมตรทุกก็ว่าไปเดี๋ยว
ทำคลิป
ยังไม่ได้เอ็ดอยู่
ใช่เร็วๆนี่บรรยากาศตอนเช้ายังไม่ได้เก่งเลย
พอละ
โอเค
ยังยังจำ
อยู่ใหม่นี่เด้นี่
สวัสดีค่ะวันนี้มาแกง
วิ โอเจ็ด
ไม้นะคะ
เปิ้น
กินบ่ายก็ไปกินเอง
แกงหน่อไม้ใส่ยานาง
โอ้ยข้าวเชียงเมง มากินข้าวเชียงเมงคุณ
เอ็มเลยอยากใส่
เจ้าดังคนนั้นสีเพื่อน
เลือกเอา
เอ้าพวกแตกก็คักบานนี้
งามบอก
จะต่างคนจะเสีย
แกงทำไมมันเหนียว
แม่ค่ะแม่
มันก็เสือเนาะ
มาละไปมีเป็ดเลย
เสือเห็ด
เมื่อกี้ร้านยกมือ
เสือ
นี่มาหลายเลย
เขาเบิดเสือแกงทำไม
พักนี่ได้สบิตัวนี้
ยกมือเก่ง
ไม่หนาวเลยบอก
แล้ว
ไม่หนาวถ้าไม่หนาวก็หมด
อะไรเพี้ยน พอแล้วล่ะ สาวงามแกงทำไม ฝีมือน้องก้นอร่อยที่สุด
ค่ะ
นั่งเรานั่งเราอย่างไร
เสือบนนอนบนนี้เนาะ
มีเสือตู้
เอา
แม่โดน
มีเฮ้ยมีเสือเฮ้ย
ได้ผักขูเสื้อไหนอ่ะ ผักอีตู
สะแงะ
ผักสะแงะ เสื้อผักสะแงะเสื้อผักเน่าอยู่บ่
ไม่ใส่
เน่าไม่ใส่ เจ้าคุณไม่เจอนั้นลงไปมันนี่นะมันแบบไม่เปื่อย
มาเปื่อยมาอึเพราะมันเยอะขึ้นนี่ มันเยอะอันนั้นแล้ว
ยานาง
มันเปื่อยบ่
เตยอย่าเปิ้นมาอึ โบเป็นอย่าเปิ้น
ผักสอง
อ๋อไม่รู้มาอึ มาอึ มาอึ
มาอึ
เปิ้นชื่อนะมาบุกมาหอมนะ เป็นลูกมือมัน
ก็ทอด ก็ทอด มันทอด
ไอ้ตู้นี่นะคือกันเอามือ
เออ จะบอกว่ากิน
แจ๊ด
จ้ะ
ฝากไข่ให้ด้วย ฝากไข่ให้ด้วย
ค่ะ ทำยังไง เอาไม้มาสิไม้ปิ้งมา
ไม่มีไม้ปิ้งไม่ได้ถือไม้ปิ้งมา
ไว้
มิ้นมิ้น
น้ำไหลแล้ว
มาถ่ายให้นะ
เอาหมด
เจอไปเปิดน้ำนี่น่ะ
เออเปิดไหน
น้องมิ้น
มาถ่ายให้หน่อย
หน่อย
ทางคุณมีปากเนี้ยมาบุกนี่นะ
กลูกคลิก
บอกดอกคือ เอาสายเนี้ยเดียวไว้
ฮะ
เอาสายเนี้ยเดียว